สวัสดีค่ะไฟยาฮะ เกฟ แต่นะคะ
ค่ะ
ที่มังซื้อให้ค่ะ
อ๋อ บังซื้อให้วันเกิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรคะ
หมอฟังค่ะ
โอ้หมอฟันเหรอคะ โอเคค่ะ วันนี้ทำอะไรบ้างคะ ได้ค่ะ ทำอะไรคะ เปิดไฟเหรอคะ
ไฟ
เปิดได้ด้วยเหรอคะ อืม ติดไหมคะ
ไปค่ะ ที่ ฟัง ที่ไหนคะ
นี่เป็นกระจกเหรอคะ กระจกส่องไฟ อันนี้ทำอะไรคะ แคะฟัน ขูดฟันใช่ไหม
หูฟังค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ ทำอย่างนี้เหรอคะ โอเค
อันนี้ค่ะ
นะ ค่ะ
ไฟ
มีไฟด้วยเหรอคะ ไหนนะอันนี้
นี่ค่ะ
ทำอะไรคะ
อ่า
อุ๊ย อุ๊ย โอเคค่ะ ไว้คีบอะไรออกมาเหรอคะ
ฮะ
เอาไว้ดึงอะไรออกมาใช่ไหมคะ ดึงฟันเหรอคะ
ยา
ฉีดยา
ชา
ตรงไหนอะคะ ฉีด ฉีดตรงปากเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่คืออะไรคะ ยาเหรอคะ
ยา ก็เป็น
อืม
เปิด
ที่เปิด
ชิมค่ะนะ
ค่ะ โอ้ ดูดยาเหรอคะ
มือบังปากนะคะ
อุ๊ย น้องจะร้องไหมคะ มันเจ็บเหรอคะ
ปิด
ปิดเหรอคะ โอเค อันนี้คือทำอะไรคะ
อืม ที่ตังตัง
ที่ที่ฟันเหรอคะ ที่เหงือก อ๋อ โอเคค่ะ
จะไม่มีฟัน
<laughs> น้องไม่มีฟัน อ้าว น้องไม่มีฟันแล้วหนูทำทำอะไรน้องอะคะ
ก็ตังตัง ตัง ต้องยา
อันนี้ยาเหรอคะ
อันนี้ยา อืม ยาหมด
อ๋อ ใส่ยาเข้าไป
ยายา
อันนี้ก็ยาอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมดไหมคะ มีอะไรอีกคะ
ฟ้า
มีสีฟ้าอีกเหรอ มี ยาสามอย่างเลยเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ใหญ่
อันนี้อันใหญ่ เจ็บไหมคะ
เอ๊ะ
เจ็บไหม น้องจะเจ็บไหม
แล้วก็ ต่อไป
โอ้ อันนี้มันอันใหญ่ใช่ไหมคะ
มันใหญ่ ต่อไปอันสุดท้าย
อันสุดท้าย อ๋อ โอเค
เอ้า
<laughs> อันนั้นคือทำอะไรอะคะ
อืม เป็นกัน
อ๋อ ที่ไว้ ขัดฟันใช่ไหมคะ
ฟัง
อ๋อ อ๋อ ตรงกลาง โอเค โอเค ขัดฟัน ระหว่างฟันใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็เออ เออ
น้องฟันสะอาดยังนะ
ไม่อ่าน
ยังไม่สะอาดเลยเหรอ อืม ต้องทำอีกรอบเหรอคะ โอเคสะอาดยัง สะอาดแล้วเหรอไหนเอาน้องลุกขึ้นมาดูสิ ว้าว
ไปมาเมื่อป่า
บ้วนปากด้วยกดน้ำเหรอคะอ๋อ ให้น้องบ้วนปาก โอเค
นี่ ใช่ไหม
เอาชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักวันนั้นเลย เขาเอาไว้วางอุปกรณ์หมอหรือเปล่าคะ
ใช่
อ๋อโอเค น้องสะอาดแล้วน้องฟัน สะอาดแล้วใช่ไหมเอาปิดไฟได้
ใช่ ไปเลย
ไหนเอาน้องเดินมาสิ น้องเดินมาสิ ปึ๊บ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  ว้าว โอเคค่ะ
บาย บ๊ายบาย